อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ พบกับแม่หมอกุลปาลีจาก Channel แม่หมอกุลปาลีสองสามสองสี่ดูดวงค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตารายปีกันนะคะว่าเรื่องราวของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เด่นๆกันเลยนะในปีนี้นะ ต้องบอกว่าจับไพ่มาทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายและเป็นราศีที่มีไพ่ Major Arcana เซตใหญ่ถึง เจ็ด ใบด้วยกัน ดวงแรงมากพูดเลยนะคะ เออ นะคะ ในบรรดา สิบสอง ราศีเนี่ยนะคะ ราศีมีนนี่เป็นไพ่ใบใหญ่ที่แสดงว่าปีนี้ดวงแรง ดวงชนะอุปสรรคด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขึ้น The Sun ค่ะ ทุกอย่างเกมแล้วนะคะ สิบสอง ราศี มีราศีมีนคนเดียวที่ได้ไพ่ The Sun นะคะ แสดงว่า เอ่อ ปีนี้สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ด้วยตัวเองล้วนๆนะ เพราะว่าในตำแหน่งตัวตนเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ตำแหน่งตัวตนเนี่ยเป็นไพ่เลเวอร์นะคะ หมายความว่าปีนี้โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทำอะไรมันมักจะมาจากค่อนข้างที่จะอารมณ์เป็นใหญ่นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ ไปไหนก็มีคนรักใคร่เอ็นดูชอบพอ หยิบยื่นแบบใครเห็นแล้วก็แบบโอ้โหดูมีเสน่ห์อยากจะเข้ามาคุยเข้ามาทัก มีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอด้วยแรงดึงดูดในตัวเองที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของเราก็โดดเด่นอีกด้วยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ หรือบางคนในปีนี้ ตัวตนอาจจะมีทางเลือก หนึ่งจากสองด้วยนะคะ อ่ะ ก็ต้องระวังด้วยนิดนึงนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ในตำแหน่งกระดุมพระนะคะ หรือว่าตำแหน่งการเงินก็บอกว่าปีนี้นี่เป็นปีที่มีการยักย้ายถ่ายเท มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง โอนบ่อยโอนเยอะ หรือมันจะดีอย่างยิ่งเลยเฉพาะคนที่ทำพวกอาชีพออนไลน์ โอนเงินผ่านอากาศ พวกนี้ค่อนข้างดีนะคะ หรือไม่จำเป็นว่าเราทำในเรื่องของเอ่อรับเงินสดก็ดี แต่พยายามเอาเงินเข้าเป็นเงินออนไลน์หน่อยก็จะดีนะคะ การเงินมันจะโฟลว์มากๆ ถือว่ามีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนกันเลยทีเดียวนะคะ ในปีนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การเงินบางทีเนี่ยเรามีเกณฑ์อยากได้อะไรจะตัดสินใจซื้อปุ๊บปั๊บไม่คิดเยอะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้างที่อยากไปไหนไป อยากคือใช้เงินแก้ปัญหานะคะ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ บางทีก็ต้องมีสติ ในการคิดพิจารณาเรื่องบางเรื่องให้ดีนะคะ ส่วนในตำแหน่งของการงานนะคะอ่ะการงานนะคะเขาบอกว่าการงานจะดี ก่อนที่การงานจะดีมันก็ต้องมีชื่อเสียก่อนมีชื่อเสียงนะคะ ภาพเราอาจจะโดนในเรื่องของภาพลบ อาจจะมีปัญหาขัดแย้ง มีปัญหาในการถูกคนหูเบานินทาว่าร้ายต่างๆนะคะทำให้มีอุปสรรคก่อนดังนะคะ ก่อนดังมันจะต้องแบบ มันจะต้องมืดมนหม่นหมองมาก่อนสักนิดหนึ่ง แต่พอผ่านจุดนั้นไปแล้วฟ้าหลังฝนสดใสมากนะคะ ขึ้น Wheel of Fortune เลยขาขึ้นเลยทีเดียวนะคะ เป็นขาขึ้นเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับ ดารานักแสดงเอ่อขายประกันได้นะคะ การเงินการทองได้หมดเลย หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ในหน้าค้าที่อันนี้ขึ้นเต็มๆนะคะ ในปีนี้นะคะ ประกบด้วยทั้ง The Sun นะคะ Temperance นะคะ โอ้โห ไพ่สวยๆเยอะเลย ไพ่ใหญ่ถึงเจ็ดใบนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วนะคะ มงลงไปแล้วนะจ๊ะ นะ รวมไปถึงตำแหน่งความรักด้วย อย่างที่บอกว่านอกจากจะมีเสน่ห์แล้วบางทีมีทางเลือกหนึ่งจากสองนะคะ แต่บางคนนะคะ คนโสดนะคะ ก็ยังไม่กล้าเปิดใจที่จะคุยกับใครนะคะ ส่วนคนมีแฟนแล้วก็ถือว่าโอเคเป็นไปได้ดีนะคะ ปีนี้จะใช้สื่อโซเชียลนะคะ มักจะคุยกันทางโซเชียลเป็นหลัก ทุกทุกทุกแพลตฟอร์ม จะได้แฟนก็ได้มาจากโซเชียล จะดีกันก็จากโซเชียล จะทะเลาะกันก็จากโซเชียล เพราะฉะนั้นโซเชียลเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ในปีนี้ก็ต้องระวังการใช้สื่อโซเชียลนะคะ กับคนรักหรือคนที่แอบคุยด้วยนะคะอ่ะต่อมาทีนี้ในตำแหน่งสุขภาพนะคะ สุขภาพบางคนอ่าบางคนก็คนที่เจ็บป่วยอยู่ ปีนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะฟื้นคืน มีเกณฑ์ที่จะหายเจ็บป่วยดีขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะ ปีนี้ก็อยากจะแนะนำให้ไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกายหน่อยนะคะ นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ แต่แก้เคล็ดง่ายๆ แค่เราเข้าไปเช็คอินไปตรวจสุขภาพหน่อยก็จะดีนะคะ แต่รวมๆถึงเข้าโรงพยาบาลแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะหาย มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะคะ เนาะ ก็ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรน่าห่วงนะคะอ่ะแต่โชคลาภนิดนึง โชคลาภก็ไม่ขึ้นนะคะ <laughs> โชคลาภบางทีเราอย่าหมกมุ่นเกินไปนะคะ บอกว่าปีนี้ได้ไพ่เดอะซันไพ่ดีถึงเจ็ดใบที่เป็นไพ่เซตใหญ่ ก็ระวังในเรื่องของโชคลาภบางทีโชคลาภ ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเสมอไปนะคะ ก็ lucky in game บางทีก็ unlucky ในเรื่องของโชคลาภเหมือนกันนะคะอ่ะอันนี้ก็ระวังในเรื่องของการซื้อหวยรวยเบอร์อะไรก็แล้วแต่แต่โชคลาภน่าจะมาจากการทำงานมากกว่าค่อนข้างที่จะ work นะคะอ่ะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ราศีสุดท้ายที่ว้าวที่สุดนะคะในบรรดา สิบสอง ราศีที่แม่หมอกุลปาลีเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่า แม่หมออาจจะจับไพ่ได้ตรงหรือไม่ตรงกับบางคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าอยากให้ตรงและแม่นยำก็แนะนำให้ทักไลน์แอดมาได้เลยนะคะ ตรงแม่นยำนะคะ ดูแบบส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ทักกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามมากๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ